เขารักษาอะไรบ้าง ก็ทำเหมือนกันหมดนะคะคือ ชีวโมเลกุลก็ทำมาแล้ว ก็คือ target ก็คือทำให้ได้ภายใน3 ขวบเพื่อซ่อมสมอง โอเค เราก็ทำทุกวิถีทาง อันที่สองคือทำด้วย hyperbaric อะค่ะ เข้า chamber อัดออกซิเจน จริงๆ เมืองนอกทำกัน 40 ครั้ง 60 ครั้งคุณแม่ทำไป 75 ครั้ง แต่ปรากฏว่าเหมือนกระตุ้นให้เกร็งมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยพัก อันนี้แชร์เผื่อท่านอื่นจะได้ไปประกอบการตัดสินใจค่ะ ก็สุดท้ายก็คือเพิ่มเติมทางเลือกก็คือวอลต้าค่อนข้างเห็นชัดเจน ก็แชร์ท่านอื่นด้วย แต่คุณแม่มีประเด็นนิดนึงคือว่า พอดีน้องจะเกร็งค่ะ เราจะตัดสินใจได้ยังไงคะว่าเมื่อไหร่น้องควรจะต้องรับการผ่าตัดเพื่อช่วยคลาย อันนี้ประเด็น แรกค่ะ
ตอนนี้น้องอายุสัก3-4 ขวบใช่ไหม
สามขวบค่ะ
คำถามว่าเมื่อไหร่ถึงจะผ่าตัดนะคะ คือหลักๆจะเห็นว่าเกร็งมันทำให้เกิดบิดผิดรูปใช่ไหมครับเรามีกล้ามเนื้อฝั่งไม่ดีคือเกร็งบิดผิดรูปซึ่งถ้าบิดผิดรูปอันเนี้ยเขาเรียกว่ายังไม่แข็งคือเราสามารถที่จะใช้มือของเราดัดโดยง่ายดายนะฮะสามารถจะจัดรูปเขาจะไปรูปไหนก็ได้เนี่ยอันนั้นเขาเรียกว่า
ค่ะ
เกร็งยังไม่แข็งหรือว่าถ้าใจเขาผ่อนคลายสบายแล้วเราดัดมือหรือดัดเท้าเขาแล้วเนี่ยสามารถไปได้ในยังไม่ไปได้ในทุกทิศทางอยู่เนี่ยอันนี้เรียกว่าเกร็งแบบนิ่ม เกร็งแบบนิ่ม นะฮะยังไม่ต้องผ่าตัดนะครับใช้กายภาพใช้ กายอุปกรณ์ช่วยรักษารูปนะกระตุ้นให้มีการเคลื่อนไหววงจรการเคลื่อนไหวอะไรต่างๆนะครับ เราจะผ่าตัดก็ต่อเมื่อหนึ่งนะครับ ผิดรูปแข็ง คือไม่สามารถจะดันเองออกมาได้เลยหงิกแข็งเป๊ะเลยนะซึ่งอันนั้นเนี่ยเราไม่มีแรงดันออกมานักกายภาพเขาก็ไม่มีแรงดันเหมือนกันก็ใช้มือคนดันมันดันไม่ออกมันแข็งผิดรูปร่างแล้วนะครับ สั้นแข็งเอ็นหดตัวอะไรทำนองนั้นนะครับถึงจะเป็น หน้าที่ของการผ่าตัดซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วคนไข้ก็มักจะต้องมีอายุเยอะขึ้นหน่อยนึง นะฮะอาจจะ4 5 6 7 ปีขึ้นไปอะไรแล้วแต่แต่การที่หดแข็งในระยะแรกๆอันนี้แหละบางคนก็อาจจะเฉยๆแล้วรอจนกระทั่ง กระดูกข้อมันหลุดหรือผิดรูปไปอันนี้ก็จะแก้ยากขึ้นนะฮะถ้าเรามาตั้งแต่ตอนที่กระดูกข้อยังไม่ผิดรูปมากๆเนี่ยก็จะดีกว่านะฮะจะแก้ได้ง่ายกว่า
ขอบคุณค่ะ แล้วก็มีเรื่องการจัดท่าทางค่ะ ถามอาจารย์วิรังรองไอ้ที่น้องยืน stand แบบหันเข้ากับหันออกอะค่ะ มันได้ประโยชน์เหมือนกันไหมอะคะ ไอ้ stand ที่ยืนที่อาจารย์โชว์ให้ดูอะค่ะ ที่จัดท่าทางอะค่ะ มันมีท่าแบบหันเข้ากับหันออกอะค่ะ
ค่ะ
ได้ประโยชน์เหมือนกันไหมคะ
คืออย่างนี้ค่ะตัวที่เมื่อกี้นะคะเรียกว่า prone stander คือยืนในท่าคว่ำนะคะทีนี้
ค่ะค่ะ
เรามักจะใช้ในกรณีที่น้องเนี่ยสามารถควบคุมลำตัวช่วงบนได้ตั้งแต่ศีรษะถึงครึ่งตัวนะคะ แล้วถ้าสังเกตอะค่ะก็คือเมื่อกี้มันจะมีที่ บังคับที่สะโพกนะคะ ตรงเชิงกรานตรงเข่าอะค่ะ เราจะจัดอันนั้นตัวนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับน้อง สมมุติว่าน้องเป็นเขาเรียก CP แบบ diplegia ก็คือเป็นครึ่งท่อนล่างนะคะ ก็จะเหมาะในการจัดแนวของการลงน้ำหนักของขาค่ะ ตั้งแต่เชิงกรานเพราะน้องบางคนน่ะเชิงกรานก็จะกระดกแล้วก็หลังแอ่นนะคะแล้วตัวนี้จะดัน เพื่อให้เชิงกรานอยู่ในลักษณะที่ปกตินะคะ บางคนเข่างอใช่ไหมคะ ขอโทษนะคะ ดิฉันขอยืนท่านี้ค่ะ สมมติยืนท่านี้นะคะ หลังแอ่น เข่างอ สะโพกงอ ตัวนี้ดันขึ้นนะคะ แล้วตรงเข่าก็จะดันมาด้านหน้านะคะ ก็จะเลื่อนได้ปรับดันมาด้านหน้า แล้วก็ฟิกซ์ให้อยู่ในลักษณะที่เหมาะสมกับการยืนนะคะ แต่ในน้องที่ควบคุมลำตัวไม่ได้ทั้งหมดเลยเนี่ย เราก็จัดในท่านี้ไม่ได้ เพราะว่าสังเกตว่าครึ่งตัวบนเมื่อกี้น้องเล่นอยู่นะคะ เราก็จะใช้วิธีการยืนแบบหันหลังพิงที่เป็น tilt table ค่ะ ค่ะ
คำถามเยอะค่ะอาจารย์ ยืนหันไป
ครับ สำหรับตัวผมเองนะครับก็เป็น CP เหมือนในคลิปที่ให้ดูเลยนะครับ แต่ที่เห็นก็คือ เขาเป็นเด็กๆทั้งนั้นเลยครับที่รักษาได้ before กับ after จะเป็นเด็กๆครับที่หายได้ ส่วนผมเนี่ยอายุ 19 ปีแล้ว อยากจะทราบว่ามีโอกาสที่จะรักษาแบบนี้ได้ไหมครับ
เป็นผู้ใหญ่ CP คือของน้องเนี่ย19แล้วนะครับกระดูกไม่โตละกระดูกนิ่งละไม่เหมือนเด็กเล็กๆ6ขวบ7ขวบจริงๆกลุ่มนั้นนี่ ยังต้องเฝ้าดูใกล้ชิดนะเพราะเดี๋ยวเขาโตมันมีการเปลี่ยนแต่ของน้องนี่ไม่เปลี่ยนละของเราเปลี่ยน19ละแต่สิ่งที่เราจะเจอในอนาคตก็คือ ของเราอาจจะมีเข่าผิดรูปหรือว่าเท้าอะไรผิดรูปบ้างตามสมควรเดินก็ผิดรูปบ้างก็คือเวลาเราพอเดินได้ใช่ไหมครับเราก็ใช้ขาเราเดินเดินไปเนี่ยเนื่องจากว่ามันถ่ายน้ำหนักไม่ถูกต้องมันถ่ายน้ำหนักไม่ดีนะสิ่งที่เราจะพบเจอก็คือความเจ็บปวดถ้าเราเดินเยอะใช่ไหมครับยิ่งเดินมากยิ่งปวดเมื่อยง่ายกว่าคนอื่นเขาอะเหนื่อยด้วยนะคนอื่นเขาเดินไม่เห็นเขาเหนื่อยเท่าไหร่เราเหนื่อยง่ายเลยเดินไม่กี่ก้าว19เราก็เหนื่อยละ10 10 29เราจะเริ่มเจ็บเท้าละหรือเจ็บเมื่อยเข่าละอันนี้แหละครับปัญหาสำหรับ เรียกว่าผู้ใหญ่ CP ก็ได้ก็คือข้อต่อถ่ายน้ำหนักไม่ถูกนะข้อต่อถ่ายน้ำหนักไม่ดีทำให้เกิดความเจ็บปวดสึกกร่อนของข้อต่อกล้ามเนื้อใช้พลังงานสูงนะครับ ไม่ใช่ว่ารักษาไม่ได้นะ มาประเมินดูก่อนว่าทำอะไรให้ได้บ้างหรือว่าช่วยอะไรให้ได้บ้าง นะครับบางจุดได้บางจุดไม่ได้คือบางจุดแก้ให้ได้บางจุดอาจจะต้องยอมรับใช่ไหมครับยอมรับเราปรับสภาพนะมีอุปกรณ์ช่วยบ้างบางตามสมควรนะผมไม่อยากให้แบบว่า สู้ผิดรูปซะอย่างเดียวอะไรที่ผายมันแก้ตรงให้หมดนะไม่ถึงขนาดนั้นหัวใจสำคัญก็คือเราเคลื่อนไหวไปได้เรามีความสุขพึงพอใจนะครับอันนั้นเป็นจุดสำคัญ นะเพราะฉะนั้นมารักษาได้นะมาดูก่อนนะ
ครับ
มาที่นี่หรือเปล่าคะมาที่โรงพยาบาลเด็กเลยนะคะ
มาที่โรงพยาบาลเด็กได้นะครับส่วนถ้าอายุมากเกิน18ปีที่นี่นะครับจริงๆถ้าจะผ่าตัดที่นี่เนี่ยถ้าเกิน18ปีเนี่ยจะไม่ได้แต่ไม่เป็นไรครับผมมีโรงพยาบาลราชวิถีครับนะฮะเป็น
เคยผ่าตัดที่
แม่ลูกกันฮะ
ราชวิถีครั้งหนึ่งอะค่ะตอน5 ขวบอะค่ะ ผ่าตรงเอ็นร้อยหวายอะค่ะตอนเขา 5 ขวบ
อ๋อครับ อ๋อ ครับไม่เป็นไรครับมาดูก่อนฮะตอนนี้19ละ5ขวบอันนั้นอดีตละมาประเมินปัจจุบันว่าปัจจุบันเรามองไปข้างหน้า
ค่ะ
เราจะทำอะไรเพิ่มเติมให้เขาได้อีกบ้างนะณเทคโนโลยีปัจจุบันนี้
ค่ะ
นะครับถ้าผ่าที่นี่ไม่ได้ที่นู่นผ่าได้ครับผมมีเครือข่ายที่นู่น
ที่ราชวิถีเคยมาครั้งหนึ่งค่ะเขาเอ็กซเรย์หมดทุกส่วนแต่เขาว่าผ่าไม่ได้
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมาคุยกับผมก่อนนะฮะ
อ๋อค่ะ อ๋อได้ค่ะ
แล้ว ถ้ายังไงเนี่ยตอนนี้เรามีเครือข่ายไปที่นู่นนะฮะก็อาจจะยังไม่มีนะครับซึ่งน่าจะทำให้ เรื่องผ่าตัดที่โรงพยาบาลที่เด็กโตเนี่ย
ค่ะ
สามารถทำได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ของดิฉันนี่ก็ลูกอายุเท่ากับเขาเลย18เหมือนกัน ก็เคยได้รับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลพระมงกุฎมาเหมือนกันค่ะผ่าตัดขยายกล้ามเนื้อเขาบอกว่ากล้ามเนื้อขาหดตัวคือเขาเวลาเดินเขาคือเขย่งส้นไม่ถึงพื้นค่ะก็อยากจะถามเหมือนกันว่า18แล้วรักษาได้ไหมต่างจังหวัดได้ไหมคะเพราะว่าอยู่ถึงพิษณุโลกเลย อืม
ตอนนี้เรา อยากจะบอกว่าเรากำลังประกอบเรือตรงนี้นะฮะนะเรากำลังประกอบเรือนี้ให้ดี นะเพื่อที่จะให้ผู้ป่วยเป็นที่พึ่งได้นะครับ อนาคตเรามีความหวังที่จะ เผยแพร่ความรู้หรือว่าเผยแพร่ระบบจัดการไปในต่างจังหวัดให้เป็นระบบเดียวกันแต่คงต้องใช้เวลา พอสมควรนะครับแต่เรามีครับเรามีการจัดกิจกรรมหรือว่าเรามีการ เชื่อมต่อนะเพราะอันนี้เป็นงานของหลวงอยู่แล้วนะครับหลวงมาช่วยดูแลให้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นในอนาคตได้คือไม่ใช่ CP ไม่จบที่เด็กนะฮะเด็กจะเป็นเพียงแต่วัยที่ วัยที่เขาเรียกว่าวัยที่มีโอกาสพัฒนาสูงมีศักยภาพสูงแต่พอโตเต็มที่แล้วเนี่ยพลังศักยภาพในการฟื้นฟูมันลดลงนะแต่ก็ไม่ใช่ไม่ได้ก็ต้องมาดูก่อนบางจุดแก้ไขโครงสร้างได้บางจุดแก้ไม่ได้ปรับตัวยอมรับมีนักกิจกรรมบำบัดมีกายอุปกรณ์ช่วยนะครับก็ทำให้มีชีวิตอยู่ได้ อย่างมีความสุขที่ดีขึ้นนะครับ
คุณค่ะ
ขอถามหน่อยนะคะ คือว่าดิฉันเป็นยายนะคะ มีหลาน10 ขวบแล้วค่ะ10 ขวบวันนี้พอดีค่ะ ก็เลยอยากมาฟังค่ะ พอดีเวลาเขานั่งนะคะนั่งได้แต่ว่าขาเขาอะค่ะงอไปข้างหลัง ทีนี้เวลาเขายืนพยุงตัวให้ยืนนะคะ หัวเข่าจะงอแล้วก็ ส้นไม่ถึงพื้นแล้วก็ขาเขย่งอย่างนี้ตลอดเลยค่ะ เวลาพยุงตัวเขาจะพยุงที่จักระแล้นะคะ ทีนี้ไปหาหมอหมอเขาบอกว่า ที่101นะคะ ให้ไปโรงพยาบาลศูนย์สิรินธร พอไปถึงคุณหมอบอกว่า ให้ฉีดยาที่กล้ามเนื้อค่ะพอหลังจากนั้นเขาให้ประคบน้ำแข็ง เสร็จแล้วเขาถึงจะผ่าให้ตลอด24 ชั่วโมง แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเราผ่าแล้วมันจะดีขึ้นไหมคะจะช่วยได้ไหมคะเขาเป็นตั้งแต่ ตรงเอวลงไปนะคะ ค่ะอยากถาม
ถ้าฟังดูเหมือนสะโพกหลุดนะเหมือนสะโพกหลุดฟังดูที่เล่าให้ฟังนะครับเพราะสะโพกหลุดก็จะมีลักษณะขาที่หนีบเกร็งเข่าที่งอ
อะไรนะคะ